เกิดอะไรขึ้น ถ้าภัยคุกคามที่น่ากลัวที่สุด บริเวณชายแดน ไม่ใช่เสียงปืนหรือระเบิด แต่เป็นมัจจุราชที่มองไม่เห็น ซึ่งซ่อนตัวอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเรา และเกิดอะไรขึ้น ถ้าความพยายามปกป้องประชาชนจากสารพิษร้ายแรง กลับกลายเป็นชนวนเหตุที่จุดไฟสงครามให้ลุกโชนขึ้นภายในพริบตา เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นณตะเข็บชายแดนไทย กัมพูชา พื้นที่ที่ดูเหมือนสงบเงียบ แต่กลับซ่อนความผิดปกติที่น่าสะพรึงกลัว เมื่อชาวบ้านในพื้นที่เริ่มร้องเรียนถึงเหตุการณ์ประหลาด ฝูงวัวควายที่เลี้ยงไว้ตามทุ่งหญ้าชายแดนล้มตายลงอย่างปริศนาเป็นจำนวนมาก สภาพซากศพมีรอยไหม้ และแผลผุพองที่ไม่เหมือนโรคระบาดทั่วไป ไม่เพียงเท่านั้น ชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่า ใกล้จุดเกิดเหตุเริ่มมีอาการเจ็บป่วย ผิวหนังเปื่อยยุ่ย และเนื้อตาย ซึ่งเป็นสัญญาณของการสัมผัสกับสารเคมีรุนแรงหรือรังสีบางอย่าง กรมวิทยาศาสตร์ทหารบก ได้ส่งชุด ทหารช่างเคมี เข้าไปเก็บตัวอย่างดิน และน้ำมาตรวจสอบ
God, it's confirmed.
ผลการวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติ การสร้างความตกตะลึงให้กับกองทัพไทย
It is nuclear waste.
เพราะสิ่งที่พบไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่มันคือ ร่องรอยของสารกัมมันตรังสีระดับต่ำ ผสมปนเปอยู่กับขยะเคมีอันตราย ข้อมูลการข่าวระบุชัดเจนว่า มีความเคลื่อนไหวผิดปกติจากฝั่งเพื่อนบ้าน รอยล้อรถบรรทุกหนักจำนวนมาก วิ่งเข้าออกพื้นที่ชายแดนฝั่งกัมพูชา
Early season pattern.
และมีการถมดินทับซ้อนกันหลายชั้นอย่างเร่งรีบข้อสันนิษฐาน
Rain begins to fall.
ที่มีน้ำหนักที่สุดคือ กัมพูชาอาจกำลังลักลอบรับ ขยะนิวเคลียร์ทางการแพทย์ หรือกากสารเคมีอุตสาหกรรมจากต่างชาติ
This
เข้ามาทิ้งแบบฝังกลบติดกับเขตแดนไทย
is a national security threat.
เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบและลดต้นทุน แต่เมื่อฝนต้นฤดูตกลงมา สารพิษเหล่านั้นจึงซึมไหลผ่านชั้นดินและแพร่กระจายข้ามพรมแดนเข้ามา ทำร้ายดินแดนและประชาชนของไทย สถานการณ์นี้ไม่ใช่แค่ปัญหาสิ่งแวดล้อมอีกต่อไป แต่มันคือภัยความมั่นคงแห่งชาติ กองทัพไทยตัดสินใจส่งกองกำลังทหารช่าง พร้อมชุดคุ้มกันเข้าสู่พื้นที่ เพื่อเจาะสำรวจและจำกัดวงสารพิษ แต่พวกเขาหารู้ไม่ว่าการก้าวเท้าเข้าไปในพื้นที่นั้นกำลังจะเหยียบย่างเข้าสู่ กับดักที่ฝ่ายตรงข้ามเตรียมกระสุนไว้รอต้อนรับอยู่แล้ว นี่คือจุดเริ่มต้นของ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแห่งความระทึก ที่กำลังจะเปลี่ยนป่าชายแดนให้กลายเป็นทะเลเพลิง เมื่อทีมทหารช่างเคมีของไทยเริ่มนำเครื่องมือขุดเจาะลงสู่พื้นที่เป้าหมาย เพื่อเก็บตัวอย่างดิน ความเงียบสงบของป่าชายแดนก็ถูกทำลายลงทันที ไม่ใช่ด้วยเสียงนกกา แต่ด้วยเสียงฝีเท้าของรองเท้าคอม
Flank left, secure the position.
แบท จำนวนมากที่กรู กันเข้ามา
Copy that. Moving now.
กองกำลังทหารพรานของกัมพูชา ปรากฏตัวขึ้น ขวาง หน้าจุดสำรวจ
Faster, throw those bags down now.
อย่างกระทันหัน ราวกับดักรออยู่นานแล้ว
Secure the left flank.
สิ่งที่น่าตกใจคือ ความรวดเร็วในการปฏิบัติการทางยุทธวิธี พวกเขาสามารถสร้างแนวบังเกอร์สนามเพลาะขึ้นมาได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่นาที กระสอบทรายถูกวางเรียงซ้อนกัน ปืนกลและเครื่องยิงลูกระเบิดเบา ถูกนำขึ้นมาติดตั้งประทับบ่า ปากกระบอกปืนสีดำมะ เมื่อมาหันตรงมายังกลุ่มเจ้าหน้าที่เทคนิคของไทยที่ไม่มีอาวุธหนักป้องกันตัว สัญญาณจากฝ่ายตรงข้ามชัดเจนมากว่า ห้ามเข้า และพร้อมจะใช้กำลังหากไทยฝืนเดินหน้าต่อ สถานการณ์บีบให้หน่วยทหารคุ้มกันของไทยต้องเข้าแทรกแซงทันที ทหารราบไทยพร้อมโล่ป้องกันกระสุนรีบวิ่งเข้าประชิดเพื่อตั้งแถวเป็นกำแพงมนุษย์ บังหน้าทีมทหารช่างที่กำลังทำงานอยู่ ระยะห่างระหว่างสองกองกำลังถูกบีบให้แคบลงเหลือเพียง
The sun's gone.
สี่สิบถึงเจ็ดสิบ เมตร
Keep your eyes open.
เท่านั้น
I heard something move just past the firelight.
ซึ่งในทางยุทธวิธี ถือว่าเป็น ระยะอันตราย ที่น่ากลัวที่สุด เพราะหากมีใครเผลอลั่นไกเพียงนัดเดียว กระสุนจะพุ่งถึงตัวอีกฝ่ายในเสี้ยววินาที โดยไม่มีโอกาสหลบหลีก ความตึงเครียดพุ่งสูงขึ้น เมื่อความมืดเริ่มโรยตัวลง ทั้งสองฝ่ายต่างงัดยุทธวิธีสงครามจิตวิทยาออกมาใช้ ไฟสปอตไลท์ทางยุทธวิธีถูกเปิดส่องใส่หน้ากันจนตาพร่ามัว แต่สิ่งที่กดดันจิตใจทหารไทยมากที่สุดคือ แสงเลเซอร์สีแดงจากศูนย์เล็งปืนของกัมพูชา ที่กวาดไปมาผ่านหมวกนิรภัย ผ่านโล่กันกระสุน และหยุดนิ่งอยู่ที่เท้าของทหารไทยห่างไปเพียงไม่กี่เซนติเมตร ไม่มีคำพูดใดๆหลุดออกมา มีเพียงเสียงลมหายใจที่หนักหน่วง ภายใต้แสงเลเซอร์ที่เต้นระริกอยู่บนหน้าอก ทหารทุกนายรู้ดีว่าเส้นแบ่งระหว่าง การเจรจา และการนองเลือดกำลังบางลงจนแทบมองไม่เห็น และวินาทีแห่งการตัดสินชะตากรรมกำลังจะมาถึง ความอดทนของมนุษย์มีขีดจำกัด และในสถานการณ์ที่นิ้วชี้เกี่ยวอยู่กับไกปืนภายใต้ความกดดันมหาศาล ความผิดพลาดเพียงเสี้ยววินาที ก็เพียงพอที่จะจุดชนวนหายนะ ท่ามกลางความเงียบสงัดที่ถูกขึงพืชด้วยแสงเลเซอร์ ทหารกัมพูชานายหนึ่งซึ่งดูเหมือนจะไม่อาจทนทานต่อแรงกดดันทางจิตใจได้อีกต่อไป ตัดสินใจลั่นไกปืนขึ้นฟ้าเพื่อหวังข่มขวัญศัตรู แต่ด้วยอาการตื่นตระหนก แรงถีบของปืน หรือแรงรีคอยล์ ทำให้ปากกระบอกปืนสะบัดตกลงต่ำอย่างควบคุมไม่ได้ วิถีกระสุนชุดหนึ่งจึงพุ่งแหวกอากาศเข้าใส่กลางวงล้อมของทหารไทยอย่างจัง เสียงปืนดังสนั่นก้องป่า ภาพที่ปรากฏแก่สายตาคือร่างของทหารไทยนายหนึ่งล้มฟุบลงกับพื้นทันที อีกสองนายทรุดลงพร้อมบาดแผลจากกระสุน เลือดสีแดงฉานไหลนองลงบนผืนดินที่พวกเขามาเพื่อตรวจสอบสารพิษสำหรับทีมช่างเทคนิคที่ไร้อาวุธต่อสู้ นี่คือฝันร้ายที่กลายเป็นจริง พวกเขาต้องรีบหมอบลงกับพื้นและตะเกียกตะกายหาที่กำบังท่ามกลางเสียงหวีดหวิวของกระสุนและความโกลาหล ทางฝั่งกองทัพไทย การกระทำครั้งนี้ถูกตีความทันทีว่าไม่ใช่แค่ อุบัติเหตุ หรือการยิงเตือนอีกต่อไป แต่มันคือการเปิดฉากโจมตีโดยสมบูรณ์ ต่อเจ้าหน้าที่ของไทย กฎการปะทะ หรือ อาร์ โอ อี ถูกเปลี่ยนสถานะจากป้องกันตนเอง เป็นพร้อมรบเต็มอัตราศึก ในพริบตา วิทยุสื่อสารจากกองบัญชาการส่วนหน้าดังขึ้น พร้อมคำสั่งที่เฉียบขาดและดุดัน อนุญาตให้ยิงตอบโต้ รักษาพื้นที่ คุ้มกันทีมช่างถอยร่น และผลักดันข้าศึกเดี๋ยวนี้ ไม่มีการรอเจรจาอีกแล้ว เวลาสำหรับการทูตได้หมดลง
ระดมยิงคุ้มกัน
พร้อมกับปลอกกระสุนนัดแรกที่ร่วงตกถึงพื้น และการตอบโต้ของราชสีห์แห่งอุษาคเนย์กำลังจะเริ่มต้นขึ้น สิ้นเสียงคำสั่งยิงตอบโต้ แนวรบฝ่ายไทยเปลี่ยนจากรับเป็นรุกในชั่วพริบตา เสียงคำรามของเครื่องยนต์ดีเซลขนาดใหญ่ ดังกระหึ่มขึ้นแทรกเสียงปืน รถหุ้มเกราะล้อยางแบบ คอมมานโด หรือ V หนึ่งห้าศูนย์ จำนวนหลายคันเคลื่อนที่เข้าสู่สมรภูมิอย่างรวดเร็ว ตัวถังเหล็กกล้าที่หนาแกร่งทำหน้าที่เป็น เกราะกำบังเคลื่อนที่ เข้าขวางหน้าระหว่างวิถีกระสุนของข้าศึกกับทีมทหารช่างที่กำลังตกอยู่ในอันตราย ภายใต้การคุ้มกันของยักษ์เหล็ก ทีมเทคนิคของไทยค่อยๆ ถอนตัวออกจากโซนสังหาร ทีละน้อยอย่างเป็นระเบียบ โดยมีเกราะของรถช่วยรับแรงปะทะจากกระสุนปืนเล็ก และสะเก็ดระเบิดที่ปลิวว่อน เมื่อเจ้าหน้าที่ปลอดภัยแล้ว ก็ถึงเวลาเอาคืน ป้อมปืนบนรถหุ้มเกราะ เริ่มหันกระบอกหาเป้าหมาย ปืนกลหนักและปืนกล แม็ก ห้าสิบแปด ของไทยเริ่มแผ่เสียงคำราม ชุดยิง ถูกสาดออกไปอย่างแม่นยำ เพื่อกดดันแนวบังเกอร์ของกัมพูชา อำนาจการยิงที่เหนือกว่าบีบให้ทหารฝ่ายตรงข้ามต้องหมอบราบติดพื้นดิน ไม่กล้าโงหัวขึ้นมาเล็งยิง ในขณะเดียวกัน บนเนินดินสูงที่ขนาบข้างสนามรบ ทีมพลซุ่มยิง ของไทยได้เข้าประจำที่อย่างเงียบเชียบ ผ่านเลนส์กล้องขยาย พวกเขาล็อกเป้าไปที่ผู้บัญชาการหน่วยและพลปืนกลของข้าศึกอย่างเยือกเย็น
បែករួង ឲ្យគេ ខរិន
ใครก็ตามที่พยายามจะยิงตอบโต้
តបទៀត
จะถูกเด็ดหัวทันทีด้วยกระสุนสังหารจากระยะไกล ด้วยการประสานงานที่ไร้รอยต่อ กองกำลังไทยปรับรูปขบวนเป็นตัววี เพื่อเพิ่มมุมยิงให้กว้างที่สุดและรุกคืบ กดดันเข้าไปหาข้าศึก แรงกดดันอันมหาศาลจากทั้งรถเกราะและปืนกล ทำให้แนวรบกัมพูชาเริ่มสั่นคลอน บังเกอร์ที่สร้างขึ้นอย่างเร่งรีบถูกยิงทะลุจนพรุน จนในที่สุด กองกำลังกัมพูชาจำต้องถอยร่นแนวหน้ากลับไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตร เพื่อหนีตายจากการถูกบดขยี้ ยกแรก ชัยชนะตกเป็นของไทยด้วยยุทธวิธีที่เหนือชั้นกว่า แต่สัญญาณวิทยุจากแนวหลังแจ้งเตือนว่า นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เพราะศัตรูยังไม่ยอมแพ้ และกำลังเตรียมบางสิ่งไว้ต้อนรับการรุกคืบของเรา แม้จะถูกกดดันอย่างหนักจากอำนาจการยิงของรถเกราะและปืนกลไทย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมากลับผิดคาด แทนที่กองกำลังกัมพูชาจะแตกพ่าย และถอยหนีข้ามพรมแดนกลับไป พวกเขากลับเลือกที่จะปักหลักสู้ตาย ผู้บัญชาการสนามของฝ่ายตรงข้ามตระหนักดีว่า การถอยร่นในตอนนี้เท่ากับการเปิดทางให้ไทยเข้าถึงพื้นที่เป้าหมาย และความลับเรื่อง ขยะพิษ ที่ซุกซ่อนอยู่ใต้ดิน จะถูกเปิดโปงต่อสายตาชาวโลก ด้วยเหตุนี้คำสั่งเด็ดขาดจึงถูกส่งมาจากแนวหลังให้หยุดการถอย และรักษาแนวรับไว้ด้วยทุกราคา ภาพที่ปรากฏผ่านกล้องส่องทางไกลของทหารไทย คือความวุ่นวายที่เปี่ยมไปด้วยวินัยของข้าศึก กองกำลังเสริมจำนวนมากถูกส่งขึ้นมาจากด้านหลัง พร้อมด้วยลังกระสุนและอุปกรณ์สนาม พวกเขาเร่งรีบซ่อมแซมสนามเพลาะที่เสียหาย ขุดดินสร้างบังเกอร์เพิ่ม และวางตำแหน่งปืนกลใหม่ในจุดที่มิดชิดกว่าเดิม เพื่อเตรียมรับมือการบุกระลอกสองของไทย การเคลื่อนไหวนี้เปลี่ยนสถานะของสมรภูมิอย่างสิ้นเชิง จากการปะทะเพื่อสกัดกั้นชั่วคราว กลายเป็นการเตรียมทำสงครามยืดเยื้อ ฝ่ายกัมพูชาไม่ได้แค่ต้องการไล่ทหารไทยออกไป แต่ต้องการยึดครองพื้นที่ทับซ้อนนี้ไว้อย่างถาวร เพื่อกลบเกลื่อนร่องรอยอาชญากรรมทางสิ่งแวดล้อมที่พวกเขาได้ก่อขึ้น เมื่อเห็นสัญญาณอันตรายเช่นนี้ ผู้บัญชาการกองทัพไทยจึงสั่งปรับแผนทันที กองร้อยปฏิบัติการพิเศษ รบพิเศษ ถูกส่งเข้าประจำการตามแนวป่าด้านปีกซ้ายและขวา เพื่อป้องกันไม่ให้ข้าศึกโอบล้อม ระบบสื่อสารทุกช่องทางถูกเข้ารหัสใหม่ และเชื่อมต่อถึงกันแบบเรียลไทม์เพื่อให้ทุกหน่วยรับรู้สถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปทุกวินาที ความเงียบชั่วคราวที่เกิดขึ้นในขณะนี้ คือความเงียบที่น่าอึดอัดที่สุด ทั้งสองฝ่ายต่างจ้องตากันผ่านศูนย์เล็งปืน ห่างกันเพียงไม่กี่ร้อยเมตร ต่างฝ่ายต่างเร่งเติมกระสุนและจัดระเบียบทัพ เพราะทุกคนรู้ดีว่า การปะทะครั้งต่อไปจะไม่ใช่แค่การแลกหมัดแยบๆ แต่จะเป็นการระดมชกแบบหมดหน้าตัก เพื่อชี้ชะตาว่าใครจะเป็นผู้ครอบครองผืนดินแห่งนี้ ในขณะที่การรบภาคพื้นดินเริ่มเข้าสู่ภาวะ ยันกัน โดยต่างฝ่ายต่างตรึงกำลังอยู่ในที่มั่น แต่สัญชาตญาณของนักรบไทยสัมผัสได้ถึงความผิดปกติบางอย่าง ความหนาแน่นของกระสุนจากฝั่งกัมพูชาเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันในจังหวะที่สม่ำเสมอและรุนแรงผิดวิสัย ราวกับว่าพวกเขามีกระสุนให้ใช้อย่างไม่จำกัด หรือได้รับของเล่นใหม่ ที่ทรงอานุภาพกว่าเดิม เพื่อไขปริศนานี้ หน่วยข่าวกรองทางทหารของไทยตัดสินใจส่ง โดรนลาดตระเวน บินต่ำฝ่าดงกระสุนข้ามแนวหน้าเข้าไปเพื่อสอดแนมความเคลื่อนไหวในแนวหลังของข้าศึก ภาพจากกล้องความละเอียดสูงที่ส่งกลับมายังจอมอนิเตอร์ของผู้บัญชาการสนาม ทำให้ทุกคนในห้องยุทธการต้องกลั้นหายใจ ภาพที่ปรากฏบนหน้าจอ คือขบวนรถลำเลียงของกัมพูชาที่กำลังขนถ่าย ลังสินค้าปริศนาจำนวนมากผ่านเส้นทางดินหลังแนวรบ มันไม่ใช่ลังกระสุนปืนเล็กธรรมดาที่เคยเห็น แต่เป็นลังบรรจุอาวุธขนาดใหญ่สีเขียวเข้ม และเมื่อซูมภาพเข้าไปใกล้ สิ่งที่ปรากฏชัดเจนบนข้างกล่องคือ ตราสัญลักษณ์และตัวอักษรจีน ข้อมูลนี้เปรียบเสมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ยืนยันความกังวลของฝ่ายไทย กัมพูชาไม่ได้สู้เพียงลำพัง แต่กำลังได้รับการสนับสนุนทางยุทธปัจจัย โดยตรงจากมหาอำนาจจีน หลังเหล่านั้นบรรจุอาวุธใหม่ล่าสุดที่ถูกส่งมาเพื่อฟื้นฟูอำนาจการยิงให้กับทหารกัมพูชาที่กำลังเพลียงพล้ำ นี่ไม่ใช่การปะทะตามชายแดนแบบเดิมๆ ที่ใช้ปืนเก่าๆยิงใส่กัน แต่มันกำลังกลายเป็นสมรภูมิทดสอบอาวุธใหม่ โดยมีทหารไทยเป็นเป้าซ้อมยิง ความจริงข้อนี้ทำให้ระดับความอันตรายของสถานการณ์พุ่งทะลุเพดาน เพราะอาวุธจากจีนขึ้นชื่อเรื่องความทันสมัย
The impact of the new weapon is shown.
และอำนาจ ทำลายล้าง ทหารไทยต้องตระหนักทันทีว่า
This confirms the increased lethality.
ศัตรูที่อยู่ตรงหน้าในตอนนี้ ไม่ใช่ทหารเกณฑ์ที่ไร้ทางสู้คนเดิมอีกต่อไป แต่เป็นนักรบที่ติดเขี้ยวเล็บอาบยาพิษ พร้อมที่จะขย้ำเหยื่อได้อย่างโหดเหี้ยม ทันทีที่ลังอาวุธปริศนาถูกเปิดออก สถานการณ์ในแนวหน้าก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ทหารกัมพูชาที่เคยหมอบต่ำด้วยความหวาดกลัว บัดนี้กลับลุกขึ้นมาประจำสถานีรบด้วยความมั่นใจ พวกเขาประทับเครื่องยิงจรวดต่อสู้รถถังรุ่นใหม่ ขึ้นบนบ่า อาวุธชนิดนี้มีความแม่นยำสูง และอำนาจทะลุทะลวงที่น่าเกรงขามกว่ารุ่นเก่าที่เคยมีมาอย่างเทียบไม่ติด เป้าหมายแรกที่ถูกล็อกเป้าคือ รถหุ้มเกราะ V หนึ่งห้าศูนย์ ของไทย ที่เคยทำหน้าที่เป็นป้อมปราการเคลื่อนที่อย่างองอาจ เสียงหวีดหวิวของจรวดแหวกอากาศพุ่งตรงเข้าใส่รถเกราะไทย บีบให้พลขับต้องหักพวงมาลัยเลี้ยวหลบอย่างสุดชีวิต และกระจายรูปขบวนออก เพื่อไม่ให้เป็นเป้านิ่ง จากเดิมที่เคยยืนจังโก้เป็นโล่กำบัง บัดนี้ยักษ์เหล็กของไทยต้องถอยร่นเข้าไปหาที่กำบังตามเนินดิน และจุดอับสายตาเพื่อเอาตัวรอดจากการถูกเจาะเกราะ แต่ฝันร้ายที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น เมื่อเสียงตูมหนักๆดังมาจากแนวหลังของข้าศึก มันคือเสียงของการยิง เครื่องยิงลูกระเบิดหนักขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ที่ถูกลำเลียงขึ้นมาเสริมทัพ ลูกระเบิดขนาดใหญ่ตกกระหน่ำลงมาใส่แนวรบของไทยอย่างแม่นยำและรุนแรง แรงระเบิดของมันสร้างหลุมลึกและรัศมีสังหารที่กว้างขวาง จนทำให้แผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่น ชุดพลซุ่มยิงและพลปืนกลของไทยที่เคยครองความได้เปรียบในแนวหน้า ถูกอำนาจการยิงของลูกระเบิดหนักกดดันจนแทบเงยหน้าไม่ขึ้น พวกเขาจำต้องถอนตัวออกจากที่มั่นเดิมและถอยร่นไปยัง แนวป้องกันรองเพื่อลดความสูญเสีย สถานการณ์ตอนนี้ฝ่ายไทยกำลังตกเป็นรองอย่างเห็นได้ชัด การรุกคืบหยุดชะงักลง และกลายเป็นการตั้งรับ เพื่อยื้อชีวิตท่ามกลางห่ากระสุนที่ฝ่ายตรงข้ามสาดเทลงมาแบบไม่เสียดายของความเลวร้ายยังไม่จบลงเพียงแค่นั้น เมื่อเสียงหึ่มๆที่น่ารำคาญ คล้ายฝูงผึ้งแตกรังดังระงมขึ้นเหนือสมรภูมิ ท่ามกลางควันไฟและความโกลาหล กัมพูชาได้งัดเอายุทธวิธีที่ทันสมัยที่สุดออกมาใช้ นั่นคือ ฝูงโดรนสังหาร หรือโดรนกามิกาเซ่ ที่ได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตรภายนอก โดรนขนาดเล็กจำนวนมากบินว่อนไปทั่วท้องฟ้าในระดับต่ำ ทำหน้าที่เป็นดวงตาปีศาจ คอยสแกนหาตำแหน่งของรถหุ้มเกราะ V หนึ่ง ห้าสิบ ของไทยที่กำลังซ่อนตัวอยู่หลังเนินดิน ทันทีที่ล็อกเป้าหมายได้ ข้อมูลพิกัดก็ถูกส่งกลับไปยังหน่วยยิง จรวดของกัมพูชาอย่างแม่นยำ ทำให้รถเกราะไทยไม่มีที่หลบซ่อนอีกต่อไป แต่สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าคือ โดรนทิ้งระเบิด มันบินโฉบลงมาเหนือแนวสนามเพลาะของไทยอย่างเงียบเชียบ ก่อนจะปล่อยลูกระเบิดสังหารลงกลางกลุ่มทหารที่กำลังหมอบหลบภัยอยู่ เสียงระเบิดดังกึกก้องต่อเนื่อง แรงอัดและสะเก็ดระเบิดสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับแนวรับที่เคยเข้มแข็ง บีบให้ทหารไทยต้องทิ้งตำแหน่งที่ปลอดภัย และกระจายตัวหนีตายอย่างจ้าละวัน ไม่เพียงแค่นั้น ในยามค่ำคืน กัมพูชายังยิงพลุส่องสว่างขึ้นฟ้า ผสานกับการใช้โดรนติดกล้องความร้อน เพื่อเปิดเผยที่ซ่อนของทหารไทยทุกจุด จากผู้ล่าที่เคยคุมเกม ตอนนี้กองทัพไทยกลับตกเป็นเป้านิ่งให้ฝูงมัจจุราชไล่ล่าจากบนฟากฟ้า ความได้เปรียบทางยุทธวิธีดูเหมือนจะหลุดลอยไป และหากไม่มีการแก้เกมที่ทันท่วงที แนวรบทั้งหมดอาจพังทลายลงในไม่ช้า ท่ามกลางวิกฤตที่ดูเหมือนจะไร้ทางออก กองทัพไทยได้พิสูจน์ให้เห็นถึง ความยืดหยุ่นทางยุทธวิธีที่เหนือชั้นกว่า ผู้บัญชาการสนามตระหนักทันทีว่า หากปล่อยให้ดวงตาปีศาจของข้าศึกยังคงลอยนวายอยู่บนฟ้า การรบภาคพื้นดินก็มีแต่จะสูญเสีย ดังนั้นคำสั่งด่วนที่สุดจึงถูกส่งไปยังทุกหน่วยรบ เคลียร์น่านฟ้าต่ำเดี๋ยวนี้ หน่วยป้องกันภัยทางอากาศของไทย เคลื่อนที่เข้าสู่ตำแหน่งยิงอย่างรวดเร็ว พร้อมงัดไม้ตายออกมาตอบโต้ อาวุธปล่อยนำวิถีพื้นสู่อากาศแบบพกพา หรือแมนแพสถูกประทับขึ้นบ่า เล็งเป้าไปยังจุดสัญญาณความร้อนที่บินวนเวียนอยู่เหนือหัว พร้อมกันนั้น ไทยยังได้ส่ง โดรนล่าสังหาร ขึ้นบินประกบเพื่อทำหน้าที่เป็นเหยี่ยวไล่ล่านกกระจอก สกัดกั้นโดรนของกัมพูชาจากการโจมตีทหารราบ เสียงจรวดหวีดฮวิวพุ่งทะยานขึ้นฟ้า ตามมาด้วยเสียงระเบิดกึกก้องกลางอากาศ โดรนทิ้งระเบิดของกัมพูชาถูกสอยร่วงลงมาทีละลำสองลำ เศษซากเครื่องจักรที่เคยน่าเกรงขาม ร่วงหล่นลงสู่พื้นดินเหมือนใบไม้แห้ง ทหารราบไทยที่เคยหมอบหลบภัย เริ่มเงยหน้าขึ้นช่วยระดมยิงด้วยปืนเล็กยาว สร้างกำแพงกระสุน ที่หนาแน่นจนโดรนข้าศึกไม่กล้าบินโฉบต่ำลงมาอีก การกวาดล้างน่านฟ้าต่ำ ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ไทยสามารถทำลายการมองเห็นของฝ่ายตรงข้ามได้เกือบสมบูรณ์ เมื่อไรซึ่งดวงตาชี้เป้า ปืนใหญ่และจรวดของกัมพูชาก็เริ่มยิงสเปะสปะ ขาดความแม่นยำ รถหุ้มเกราะ V หนึ่งห้าศูนย์ ของไทยฉวยโอกาสนี้ เคลื่อนออกจากจุดอับสายตา กลับเข้าสู่แนวรบเพื่อตั้งป้อมยิงกดดันอีกครั้ง สถานการณ์เริ่มกลับมาสูสี แต่ฝ่ายกัมพูชารู้ดีว่าเวลาของพวกเขากำลังจะหมดลง หากปล่อยให้ไทยตั้งหลักได้ พวกเขาจะเป็นฝ่ายจบเห่ ผู้บัญชาการกัมพูชาจึงตัดสินใจทุ่มไพ่ใบสุดท้ายลงสู่สมรภูมิ ด้วยการสั่งทหารราบที่เหลืออยู่ทั้งหมด บุกตะลุยเข้ามาพร้อมกัน หวังแตกหักในระยะประชิดเมื่อสูญเสีย ดวงตาบนท้องฟ้า กองทัพกัมพูชาจึงตัดสินใจใช้ยุทธวิธีที่ดุดันที่สุดเพื่อหวังพลิกสถานการณ์ นั่นคือการเปิดฉากบุกตะลุยพร้อมกันถึง สาม ทิศทาง เพื่อบดขยี้แนวรับของไทยให้แหลกละเอียดในคราวเดียว พวกเขารู้ดีว่าหากยังรบแบบยืดเยื้อต่อไป จะต้องถูกอำนาจการยิงของไทยละลายกองกำลังจนหมดสิ้น ทางรอดเดียวคือการเข้าประชิดตัวให้เร็วที่สุด เพื่อไม่ให้ไทยใช้อาวุธหนักได้ถนัด สัญญาณนกหวีดดังลั่นป่า กองกำลังทหารราบกัมพูชาแบ่งออกเป็น สาม หัวหอก หลัก ปีกซ้ายและปีกขวา อาศัยความรกทึบของป่าชายแดนในการพรางตัว ลัดเลาะเข้ามาโอบล้อมเพื่อโจมตีกระหน่ำข้าง แนวกลาง เป็นหน่วยกล้าตายที่บุกทะลวงเข้ามาตรงๆ หวังเจาะช่องว่างระหว่างบังเกอร์ของไทย เป้าหมายคือการเข้าถึงตัวรถเกราะ และทำลายด้วยจรวดระยะใกล้ เสียงโห่ร้องและเสียงฝีเท้าดังกระหึ่มเข้ามาใกล้ แรงกดดันมหาศาลถาโถมเข้าใส่ทหารไทยที่แนวหน้า การบุกพร้อมกันสามจุดทำให้ไทยต้องกระจายกำลังออกไปรับมือ ส่งผลให้อำนาจการยิงต่อจุดเบาบางลง นี่คือสิ่งที่ฝ่ายตรงข้ามต้องการ การดวลเดี่ยวในระยะเผาขน ทหารกัมพูชาใช้เครื่องยิงลูกระเบิดยิงปูพรมนำทาง พร้อมกับระดมยิงจรวด อาร์ พี จี ใส่ทุกสิ่งที่ขวางหน้า แนวรับของไทยเริ่มสั่นคลอนจากการถูกโถมโจมตีอย่างบ้าคลั่ง สถานการณ์เข้าขั้นวิกฤต หากหัวหอกใดหัวหอกหนึ่งสามารถเจาะผ่านแนวป้องกันเข้ามาได้ กองร้อยทหารไทยอาจถูกตัดขาดและถูกสังหารหมู่ นี่คือวินาทีวัดใจของผู้บัญชาการไทย ว่าจะแก้เกม คลื่นมนุษย์นี้อย่างไร ก่อนที่แนวรับจะแตกพ่าย เมื่อภัยคุกคามพุ่งเข้ามาประชิดถึงหน้าบ้าน กองทัพไทยก็งัดไม้ตายก้นหีบออกมาใช้เพื่อต้อนรับผู้มาเยือน รถหุ้มเกราะ V หนึ่งห้าศูนย์ ที่เคยถอยไปตั้งหลัก ได้รับคำสั่งให้เดินหน้าเต็มตัว พุ่งสวนทางเข้าใส่จุดที่ข้าศึกกำลังเจาะเข้ามาทางปีกซ้ายและขวา ด้วยเกราะเหล็กที่หนาแกร่ง มันทำหน้าที่เป็น โล่เคลื่อนที่ ชั้นเยี่ยม รับกระสุนแทนทหารราบ และบดขยี้พุ่มไม้ เปิดทางให้หน่วยรบพิเศษที่เคลื่อนที่ตามหลังมา ภาพการรบเปลี่ยนไปทันที เมื่อหน่วยรบพิเศษของไทย หรือหมวกแดง อาศัยจังหวะที่รถเกราะดึงดูดความสนใจ แยกตัวออกเป็นชุด ปฏิบัติการย่อยเข้าตีโอ ตลบหลังทหารกัมพูชาที่กำลังบุกเข้ามา ด้วยทักษะการรบระยะประชิดที่เหนือกว่า ทหารไทยใช้ยุทธวิธี บีบมุมสังหาร ระดมยิงใส่หัวหอกทั้งสองข้างของข้าศึกจนต้องหยุดชะงัก และแตกกระเจิงไปคนละทิศละทาง ในขณะเดียวกัน ที่แนวรบตรงกลางซึ่งเป็นจุดที่ดุเดือดที่สุด ทหารกัมพูชาต้องเผชิญกับกำแพงเพลิง ที่ไม่มีวันผ่านไปได้ ปืนกล แม็กห้าแปด และปืนไรเฟิลจู่โจม ของไทยที่วางตำแหน่งประสานกันอย่างดี ระดมยิงปูพรมใส่พื้นที่สังหารอย่างแม่นยำ ทหารราบกัมพูชาที่ด่าหน้าเข้ามาถูกกดดันอย่างหนัก จนต้องหมอบราบหน้าแนวกระสอบทราย ไม่สามารถขยับตัวรุกคืบได้แม้แต่ก้าวเดียว แผนการบุกทะลวงแบบสายฟ้าแลบของกัมพูชาพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง ทั้งสามหัวหอกถูกสกัดกั้น และถูกตีโต้จนเสียขบวน จากฝ่ายรุกที่ดุดัน ตอนนี้พวกเขากลับตกอยู่ในวงล้อมของฝ่ายไทย และกำลังถูกไล่ต้อนให้ถอยหลังกลับไปสู่พื้นที่สังหารที่โหดร้ายยิ่งกว่าเดิม เพราะไทยกำลังเตรียมของขวัญชิ้นใหญ่ ไว้ปิดบัญชี เมื่อ เห็นว่ากองกำลังกัมพูชากำลังเสียขบวนและพยายามจะรวมพล
Execute Operation Killing Net.
เพื่อสร้างแนวป้องกันใหม่ ผู้บัญชาการกองทัพไทยจึงตัดสินใจว่า ถึงเวลาแล้วที่จะยุติศึกครั้งนี้อย่างเด็ดขาด คำสั่งเริ่ม ปฏิบัติการตาข่ายสังหาร ถูกประกาศก้องผ่านวิทยุสื่อสารไปยังทุกหน่วยยิงสนับสนุน ทันใดนั้น น่านฟ้าเหนือสมรภูมิก็เต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นของฝ่ายไทย โดรนลาดตระเวนระยะต่ำ และระยะกลางจำนวนมากถูกส่งขึ้นฟ้าพร้อมกัน เพื่อสร้างเครือข่ายเซ็นเซอร์ ปกคลุมทั่วทั้งสนามรบ เทคโนโลยีการรบสมัยใหม่ทำให้ไทยได้เปรียบอย่างมหาศาล ภายในเวลาเพียงไม่กี่นาที พิกัดของบังเกอร์ สนามเพระ จุดตั้งปืนกล และหลุมหลบภัยทุกแห่งของกัมพูชา ก็ปรากฏชัดเจนบนหน้าจอแผนที่ดิจิทัลของผู้บัญชาการไทย ราวกับมองเห็นด้วยตาเปล่า เมื่อข้อมูลเป้าหมายสมบูรณ์พร้อม คำสั่งสังหารก็ถูกส่งไปยังหน่วย ปืนใหญ่ที่รออยู่แนวหลัง ยิงถล่มเพื่อทำลายล้าง เสียงกัมปนาทของปืนใหญ่หนักดังกึกก้องแผ่นดินไทย ลูกกระสุนดินระเบิดจำนวนมหาศาล พุ่งหวีดหวิวข้ามขุนเขา มุ่งหน้าสู่เป้าหมายที่ถูกล็อกพิกัดไว้อย่างแม่นยำดังจับวาง นี่ไม่ใช่การยิงสุ่มเพื่อข่มขวัญ แต่เป็นการยิงแบบปูพรม ต่อเนื่องเป็นเวลา หก นาที เต็ม เพื่อเปลี่ยนพื้นที่ป่าฝั่งตรงข้ามให้กลายเป็นทะเลเพลิง ฝุ่นควันและแรงระเบิดตลบอบอวลไปทั่ว ทหารกัมพูชาที่กำลังพยายามตั้งหลัก ไม่มีโอกาสแม้แต่จะเงยหน้ามองฟ้า ทำได้เพียงหมอบสวดภาวนาอยู่ในหลุมหลบภัย รอคอยความตายที่กำลังร่วงหล่นลงมา ยุทธวิธีที่กองทัพไทยงัดออกมาใช้นั้น ไม่ใช่การยิงแบบปูพรมธรรมดา แต่คือศิลปะแห่งการทำลายล้างที่ถูกคำนวณมาอย่างละเอียดละออ หรือที่เรียกว่าการยิงแบ่งโซนสามชั้น เพื่อบดขยี้ข้าศึกให้ราบคาบตั้งแต่แนวหน้าจนถึงแนวหลังพร้อมกัน ชั้นที่หนึ่งกระสุนปืนใหญ่ระลอกแรกตกลงที่ แนวหน้าสุด อย่างแม่นยำ แรงระเบิดถล่มใส่สนามเพลาะ และบังเกอร์ที่ทหารกัมพูชาใช้กำบังตัว บีบให้ทหารราบที่กำลังเตรียมบุก ต้องมุดหัวลงหลุมหลบภัยทันที หยุดการเคลื่อนไหวทุกอย่างโดยสิ้นเชิง ชั้นที่สอง ในขณะที่แนวหน้ากำลังปั่นป่วน กระสุนระลอกต่อมาได้ข้ามหัวไปตกที่ แนวกลาง เป้าหมายคือทำลาย จุดยิงอาวุธหนัก และทีมต่อสู้รถถัง ที่เพิ่งได้รับอาวุธใหม่มาจากจีน เสียงระเบิดตูมตามทำลายปืนกลหนักและแท่นยิงจรวดจนพังยับเยิน ตัดเขี้ยวเล็บของข้าศึกทิ้งในพริบตา ทำให้พวกเขาหมดทางตอบโต้รถเกราะไทย ชั้นที่สามคือการน็อกเอาท์ที่รุนแรงที่สุด ปืนใหญ่ระยะไกลระดมยิงถล่ม แนวหลัง ลึกเข้าไปในดินแดนข้าศึก เป้าหมายคือศูนย์บัญชาการชั่วคราวและคลังกระสุนสนาม เสียงระเบิดกึกก้องจากการปะทุของดินปืนในลังกระสุนที่ถูกทำลาย ส่งเปลวไฟลุกใหญ่พวยพุ่งขึ้นฟ้า เผาผลาญเส้นทางส่งกำลังบำรุงจนวอดวาย แต่ฝันร้ายยังไม่จบแค่นั้น ทันทีที่ปืนใหญ่หยุดยิง กองทัพไทยได้ส่ง จรวดหลายลำกล้อง ยิงซ้ำเข้าไปเพื่อ ปิดประตูตีแมว แนวระเบิดจากจรวดสร้างกำแพงเพลิงปิดล้อมเส้นทางถอยหนีด้านหลัง ตัดขาดทหารกัมพูชาออกจากโลกภายนอกอย่างสมบูรณ์ พวกเขาถูกขังอยู่ในกรงขังแห่งความตาย ที่ซึ่งไม่มีทางสู้และไม่มีทางหนี รอเพียงเวลาที่จะถูกกวาดล้างให้สิ้นซาก เมื่อสมองของกองทัพถูกทำลาย แขนขา ก็เริ่มอ่อนแรงและไร้ทิศทาง ผลจากการยิงถล่มอย่างแม่นยำของปืนใหญ่ไทย ทำให้ระบบการสื่อสารของกัมพูชาล่มสลายโดยสมบูรณ์ ผู้บัญชาการหน่วยระดับต่างๆ ไม่สามารถติดต่อประสานงานกันได้ เสียงวิทยุที่เคยสั่งการอย่างเกรี้ยวกราด บัดนี้เหลือเพียงเสียงซ่าของคลื่นรบกวนและความเงียบงัน ทหารในแนวหน้าถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ไม่รู้ชะตากรรมของเพื่อนร่วมรบ และที่สำคัญที่สุด ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไป ในขณะที่ความสับสนกำลังก่อตัวขึ้น กองทัพไทยไม่ปล่อยให้โอกาสทองหลุดมือ หน่วยรบพิเศษที่รอจังหวะอยู่แล้ว ได้เคลื่อนที่เข้าประชิดพื้นที่สังหารภายใต้การคุ้มกันของโดรน และรถหุ้มเกราะ พวกเขาเข้ากวาดล้างจุดที่ยังมีแรงต้านทานหลงเหลืออยู่ บีบให้ทหารกัมพูชาที่รอดชีวิตต้องตกอยู่ในสภาพ จนตรอก ถูกปิดล้อมจากทุกทิศทาง ทั้งจากไฟปืนใหญ่และปากกระบอกปืนของหน่วยรบพิเศษที่โผล่ขึ้นมาจากความมืด ขวัญกำลังใจของทหารกัมพูชาพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง เมื่อเห็นว่าความช่วยเหลือจากแนวหลังไม่มีวันมาถึง ทหารจำนวนมากตัดสินใจทิ้งตำแหน่งรบเพื่อเอาชีวิตรอด ภาพที่น่าเวทนาปรากฏขึ้นทั่วสนามรบ อาวุธหนักราคาแพงที่เพิ่งได้รับมาจากจีน ไม่ว่าจะเป็นปืนกลรุ่นใหม่หรือเครื่องยิงจรวด ถูกทิ้งเกลื่อนกลาดอยู่ตามพื้นดินอย่างไร้ค่า ลังกระสุนที่ยังไม่ได้เปิดใช้ถูกทิ้งกองไว้เป็นภูเขา เพราะไม่มีใครคิดจะแบกมันหนีไปด้วย การถอยร่นอย่างเป็นระเบียบแปรเปลี่ยนเป็น การแตกพ่ายที่น่าอับอาย กองกำลังกัมพูชาแตกกระเจิงวิ่งหนีตายลึกเข้าไปในดินแดนของตัวเอง เป็นระยะทางไกลถึง ห้าถึงเจ็ด กิโลเมตร เพื่อให้พ้นจากรัศมีทำการของปืนใหญ่ไทย พวกเขาทิ้งศักดิ์ศรีและดินแดนที่เคยคุยโวว่าจะยึดครองไว้เบื้องหลัง เหลือเพียงความว่างเปล่า และร่องรอยของความพ่ายแพ้ยับเยิน แนวรบชายแดนที่เคยคุกรุ่น บัดนี้เงียบสงบลง
Don't wake the sleeping tiger.
แต่เป็นความสงบที่แลกมาด้วยบทเรียนราคาแพงว่า อย่าแหย่หนวดเสือ หากยังไม่พร้อมที่จะรับมือกับกรงเล็บเมื่อควันไฟจางลงและเสียงปืนนัดสุดท้ายเงียบเสียงไป ความจริงที่ปรากฏเบื้องหน้าคือชัยชนะที่เบ็ดเสร็จและเด็ดขาดของกองทัพไทย ทหารราบไทยเริ่มปฏิบัติการ กระชับพื้นที่ โดยเข้าเคลียร์ตามแนวบังเกอร์และสนามเพลาะที่ฝ่ายตรงข้ามทิ้งร้างไว้ สิ่งที่พบไม่ใช่การต่อต้าน แต่เป็นความเงียบสงัดและร่องรอยของการหนีตายอย่างเร่งรีบ ยุทโธปกรณ์หนักที่ถูกทิ้งไว้เกลื่อนกลาดเป็นหลักฐานชั้นดีที่ยืนยันว่า แนวรบของกัมพูชาได้ล่มสลายลงอย่างสมบูรณ์แล้ว แม้จะมีอำนาจการยิงที่เหนือกว่าในตอนท้าย แต่กองทัพไทยยังคงรักษา วินัยทางยุทธวิธีอย่างเคร่งครัด กองกำลังของเราหยุดการรุกไล่ที่ เส้นเขตแดนพอดี
วางลวดหนามตรงนี้
โดยไม่รุกล้ำข้ามเข้าไปในดินแดนของเพื่อนบ้าน
ระวังหลัง
เราเพียงแค่ยึดครองเนินดินและจุดยุทธศาสตร์สำคัญตลอดแนวเพื่อสร้าง เขตกันชนและป้องกันการตีโต้กลับเท่านั้น การกระทำนี้ช่วยรักษาความชอบธรรมในเวทีระหว่างประเทศ ในขณะเดียวกันก็รับประกันความปลอดภัยสูงสุด ให้กับทีมทหารช่างเคมี ที่สามารถเข้าไปเก็บตัวอย่างดิน และจัดการกับสารพิษได้อย่างไร้กังวล ศึกครั้งนี้จบลงภายในเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ผลลัพธ์ของมันได้ให้บทเรียนราคาแพงแก่ผู้ที่คิดจะลองของ บทสรุปทางยุทธการแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงความแตกต่างชั้นเชิงการรบ กัมพูชาพ่ายแพ้ไม่ใช่เพราะขาดแคลนอาวุธ ตรงกันข้าม พวกเขาได้รับอาวุธทันสมัยจากจีนมาเติมเต็ม แต่สิ่งที่พวกเขาขาดคือ การควบคุมสั่งการ และขีดความสามารถในการรบแบบผสมผสาน การมีปืนดีแต่ใช้ไม่เป็น ย่อมพ่ายแพ้ต่อกองทัพที่มีระบบการฝึกฝนและยุทธวิธีที่เหนือกว่าเสมอ
These objects serve as a grim reminder
สำหรับประเทศไทย เหตุการณ์จำลองนี้ย้ำเตือนเราว่า
that the threat is real
ภัยคุกคามรูปแบบใหม่
and constant.
ไม่ว่าจะเป็นสงครามสารพิษ โดรนสังหาร หรือการแทรกแซงจากมหาอำนาจ สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อที่หน้าบ้านเรา ความพร้อมรบไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นทางรอดเดียวที่จะรักษาอธิปไตยของชาติไว้ได้ ดังคำกล่าวที่ว่า แม้นหวังตั้งสงบ จงเตรียมรบให้พร้อมสรรพ คุณคิดเห็นอย่างไรกับยุทธวิธี ตาข่ายสังหารของไทยในวันนี้ และถ้าคุณเป็นผู้บัญชาการ คุณจะตัดสินใจต่างออกไปหรือไม่ พิมพ์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่าง เพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองกันครับ ถ้าชอบการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้
Please remember to like, share, and subscribe.
อย่าลืมกดไลค์ กด แชร์
And tell us in the comments below, what do you think of the killing net tactic?
และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ